หน่อยบุษกรเผยภาพล่าสุด น้องคุณน้องจุน ลูกชายทั้งสองคนปัจจุบันโตเป็นหนุ่มแล้ว หล่อเข้มเหมือนพ่อมากๆเลยทีเดียว สำหรับหน่อยบุษกรวงพัวพันธ์นักแสดงผู้จัดชื่อดัง ได้แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวอยู่กับพระเอกหนุ่มหล่ออมตะ เคนธีรเดชวงพัวพันธ์มีลูกชายด้วยกันสอง คนได้แก่น้องคุณและน้องจุนล่าสุดทางด้านหน่อยบุษกรได้โพสต์รูปภาพล่าสุดของลูกชาย น้องคุณน้องจุน ที่ได้ลงแข่งขันบาสเกตบอลพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ลูกจริงจังแม่ไม่ไหว นอกจากนี้มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าลูกชายทั้งสองคนโตแล้วหล่อคมเข้มมาก แต่งานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนสะดุดตาพ่อเคนธีรเดชหอบกระเป๋าลุกขึ้นเชียร์ลูกชายสุดพลัง เป็นโมเมนต์ครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลย